สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำตับไก่ย่างกันนะคะเพื่อนๆ ที่หั่นอยู่นี้นะคะ คือตับไก่นะคะ จะมีตับกับหัวใจนะคะ หั่นเป็นชิ้นพอดีคำนะคะ ไม่อย่างนั้นย่างแล้วมันหดนะคะ ถ้าใหญ่ไปมันก็จะไม่สุกนะคะ ตับกับหัวใจเขาเนี่ยเขาก็จะมีเลือดคั่งอยู่ตามข้างในนะคะ เวลาล้างต้องล้างให้สะอาดนะคะเพื่อนๆ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะขยำเกลือนะคะ ให้ทั่วเลยนะคะ หมักไว้สักแป๊บหนึ่งแล้วก็นำไปล้างให้สะอาดพักให้สะเด็ดน้ำนะคะเพื่อนๆ ประโยชน์ของตับไก่นะคะ ก็จะมีมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสริมสร้างกล้ามเนื้อนะคะ ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะคะ หรือจะช่วยให้ผิวพรรณดี สายตาดี วิตามิน B3 นะคะ ทำให้ผิวหนังประสาทลำไส้สุขภาพดีนะคะเพื่อนๆ แถมประหยัดนะคะ ราคาไม่แพงนะคะ เครื่องในไก่ เราก็ทิ้งไว้ให้สะเด็ดน้ำนะคะ เราจะมาตำเครื่องกันนะคะ หมักอันนี้คือสามเกลอนะคะเพื่อนๆ รากผักชีกระเทียมพริกไทย ใส่ซอสฝาเขียวนะคะ 2ช้อนโต๊ะนะคะ ตับไก่กับหัวใจนี่อยู่ที่ประมาณ 700-800 กรัมนะคะ ใส่ผงปรุงรสนะคะ ซอสหอย แล้วก็ซีอิ๊วดำเพิ่มสีสันนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ใส่เกลือลงไป แล้วก็จะเป็นน้ำตาลมะพร้าวนะคะ ขยำให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวอัตราส่วนนะคะ จะแปะไว้ให้ใต้คลิปอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ขยำให้เข้ากันเลยนะคะ แล้วก็นำไปหมักกับไก่ คลุกเคล้าให้ส่วนผสมให้ละลายเข้ากันดีนะคะเพื่อนๆ ขยำขยำเห็นไหมคะ เขาก็จะเป็นน้ำๆแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะนำไก่ที่เราสะเด็ดน้ำไว้แล้วนะคะ ลงไปหมักอย่างน้อยนะคะ ประมาณ 3 ชั่วโมงขึ้นไปนะคะ แต่ถ้าจะให้ซึมเข้าเนื้อแบบรสชาติเข้มข้นเลยนะคะ ให้หมักข้ามคืนไว้นะคะ แล้วนำไปใส่ในถังน้ำแข็งแช่ไว้ มันก็จะเข้าเนื้อเข้าหนังดีนะคะเพื่อนๆ สูตรนี้นะคะ สามารถนำไปหมักกับส่วนอื่นๆได้ทั้งหมดเลยนะคะ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะนำไปใส่ถังน้ำแข็งนะคะ หมักไว้ 3 ชั่วโมง พอได้ที่ 3 ชั่วโมงแล้วเนี่ย เราก็จะมาเสียบไม้กันนะคะเพื่อนๆ หมักไปเลย แน่เสียบไม้ เราก็มาเสียบไม้ของเรา มีทั้งหัวใจแล้วก็ตับนะคะ เวลาย่างให้ย่างไฟอ่อนนะคะ ไม่อย่างนั้นนะเขาจะไหม้ก่อนสุก เพราะว่าเขามีส่วนผสมของน้ำตาล มันก็จะไหม้ง่ายหน่อยหนึ่ง เห็นไหมมีตับน่ากินย่างออกมาแบบฉ่ำๆเลยนะคะ นี่ฉ่ำไหม ที่ฉ่ำเพราะมันเป็นน้ำตาลนะคะ ให้เราควบคุมไฟให้ดีนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมฉ่ำๆแบบนี้เลยนะคะ ฝากไว้อีกหนึ่งเมนูนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ